เมื่อคุณจบ World 18 ปุ๊บ ตัวเกมนั้นจะมีเนื้อเรื่องนิดหน่อยให้เราอ่านเล่น หลักๆ คือการแตะยากของราชินีลิลิตนั่นแหละ อยู่แต่โลกปีศาจมานานพอเข้าโลกมนุษย์ปุ๊บอยู่ไม่เป็นเลยฮะ และขอบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่าให้โมโมอิอยู่ด้วย หากคุณยังไม่อยากโดนเอ็นเปิดกลางบทสนทนา คุณก็อย่าเชิญมาแค่นั้นเอง
คุณไม่น่าเชิญมาหรอกมั้งก็จริง
และไม่นานนักเจ้าหญิงน้อยจะเดินเข้ามา เพื่อเรียกพวกเราให้ไปดูอะไรบางอย่างอะนะ และนั่นแหละคือคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ความจริงแล้วเพลงในเกมไม่ใช่แบบนี้ ผมแค่ตั้งใจใส่เพลงเพื่อให้มันขลังขึ้นเฉยๆ คุณอยากจะลองฟังแบบไม่ใส่เพลงไหมล่ะ ได้นะ ผมเปิดให้ดูเลย ใครก็ได้พาผมไปนอนทีดิ town hall จะย้ายไปอยู่ด้านบนสุด
กับเจ้าหญิงน้อยสุดน่ารัก
ระบบต่างๆจะถูกเปลี่ยนไปจากเดิม เช่นที่วางสิ่งก่อสร้างที่น้อยลงแต่มีประโยชน์มากขึ้น ประโยชน์ของมันก็ตามนี้เลยฮะ รวมถึงแลนด์มาร์คที่ถูกเพิ่มขึ้นมาใหม่ รูปปั้นดาบที่ถูกผนึกไร้ประโยชน์
น่ามันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้นะ
และเมื่อคุณเลื่อนมาซ้ายบน คุณจะเห็นสัญลักษณ์แจ้งเตือน2จุด จุดหนึ่งเป็นบ่อตกปลา อีกจุดหนึ่งเป็นเสาหิน แน่นอนว่ามีผลต่อการอัปเกรดฐานแน่นอน และที่แน่นอนยิ่งกว่า คือเราไม่สามารถพูดได้ในตอนนี้ และอีกแน่นอนยิ่งกว่า คือบ่อตกปลาเป็นของผมแล้ว และก็นะอย่าลืมสร้างบ้านตรงกลางด้วยล่ะ อย่างต่อมาที่เพิ่มมาใหม่คือ Guardian Pass มันก็คือ Battle Pass นั่นแหละฮะ น่าจะเห็นบ่อยกันแล้วเนาะ เราสามารถยัดตัวละครมา ใช้แรงงานได้นะ
คุณตำรวจ
คุณสามารถรับสมัครผู้อยู่อาศัยได้ คุณจะมีตัวเลือกมากมายในการรับสมัคร แต่ตัวเลือกอื่นนั้นจะถูกล็อกไว้ โดยมีเงื่อนไขการปลดล็อก ซึ่งส่วนใหญ่คือการอัปเกรดโรงแรม และการรับสมัครใช้ soul point ในการสุ่ม
และก็ใช่จ้าน้องบุกิอยู่ในนี้ด้วยนะ
เห็นราคาสุ่มถูกขนาดนี้ แต่มันมีสิ่งที่แปลกๆหน่อยคือ มันมีโอกาสล้มเหลวด้วยแหละ นั่นก็หมายถึงถ้าใครเกลือเกลือเลยฮะ เต็มที่เลย คุณสามารถนำตัวละครที่ได้มาเมื่อกี้มาใช้แรงงานได้
ใช่คุณฟังไม่ผิดเลยล่ะใช้แรงงานไงล่ะ
โดยแต่ละคนมีคุณสมบัติเฉพาะที่แตกต่างกัน
ง่ายๆเลยนะมันถนัดอะไรให้มาทำอันนั้นนั่นแหละ
และในตอนนี้คุณสามารถกำหนดฮีโร่ให้วางบนล็อบบี้ได้ โดยในตอนนี้จำกัดแค่ 8 คน แต่น่าจะเพิ่มในอนาคต และเมื่อเราตั้งค่าเสร็จ ตัวละครที่เราตั้งไว้เมื่อกี้จะมาเดินในปราสาทลอยฟ้า หน้าเมนูใหม่ที่ล้ำยุคและยุ่งยากกว่าเดิม
skin นกเอ72สุดน่ารัก
กาชาแจกฟรี50 โล
มันจะเหลือละพี่
ตัวละครใหม่คอเน็ตแน่นอนที่ว่าผมถูกใจตัวนี้ตั้งแต่แรกพบ และคนดูก็ไม่ต้องลุ้นทางผมได้แล้ว ต่อมาก็จะเป็นตู้อาวุธ แน่นอนที่ว่าการสวมรอบแรกมักจะเกลือเสมอ
อ้าวให้ไปเคลียร์สการไปโถ
ตามมาด้วยการใช้แบบเลือกตัวละครได้ และการสลักอาวุธแบบสดๆ แน่นอนว่าอาวุธที่ผมเลือกสลักคืออาวุธของ A72 อะนะ
ก็มาตัวเจ้าของเจ้านี่นา
ตัวละครหนึ่งดาวที่มีภาพเป็นของตัวเอง และคุณรู้อะไรไหม เกมนี้คือเกมแรกที่ทำให้ผมอยากตอกผ
ใช่เจ้าขีองกองเจียนเจียนเจียน
ระบบพร คุณสามารถอัดพรให้กับตัวละครที่คุณรัก การอัดพรจะเป็นการเพิ่ม status คุณสามารถเพิ่มได้3รอบตามสัญลักษณ์ตัวละคร สีเขียว สีฟ้า และสีแดง ในตอนนี้บางสิ่งบางอย่างยังคงเป็นปริศนา เพราะว่ามีบางอย่างที่เรายังไม่ปลดล็อก เพราะฉะนั้นแล้วขอจบคลิปด้วยการโปรโมทกิลด์แล้วกันเนาะ
เลต้มเป๊ะจ้าเลต้มเป๊ะทุกคนสามารถเข้าไปในคิวได้เลยนะ